โอเคครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องม้าม่วงปั่นสล็อตนะ ทุกคนวันนี้ม้าม่วงจะพาเพื่อนมาเล่นเกม Rooster Rumble นะ ทุกคนก็ หรือว่าเกมไก่นะ เพื่อนๆก็เหมือนจะเป็นเกมไก่ชนนะ น่าจะใช่ มันน่าจะเป็นธีมของเกมนี้นะทุกคน ก็ไปลุยกันเลยนะ ว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่เข้ามาใหม่นะ ก่อนไอเกมแดจังกึมนะทุกคนก็ใหม่อยู่ ถือว่ายังใหม่อยู่แต่ว่า โหดมากเกมนี้คือเหมือนมันแข็งมากเลยนะทุกคน คือโอกาสแตกยากนะ แต่รูปแบบเกมมันโอเคอยู่นะ แบบว่าเป็นวายค้างอะทุกคน เหมือนกับน้องเจนนะ ที่วายมาแล้วจะค้างแล้วก็จะแต่คูณนี่น่าจะ เกี่ยวที่ทำคอมโบนะทุกคน ทำคอมโบคูณก็เพิ่มไปเรื่อยๆนะ เอ้าเข้าฟรีเกมไวว่ะเพื่อนๆ โอ้ย4ตัวด้วย เฮ้ย แต่เกมนี้มะม่วงเคยลองเล่นไปแล้วนะ มันค่อนข้างเกลือเลย แต่รอบนี้เข้าไวแต่งั้นปกติเข้ายากอยู่นะเพื่อนๆ แต่ก็ไม่แน่อาจจะไม่จ่ายนะ เข้าไว PG รอดู ถ้าเข้ามาในฟรีเกมคูณก็ค้างอยู่อย่างนั้นนะ ปกตินะทุกคนสำหรับ PG สไตล์เกมแบบนี้ เข้าฟรีเกมแล้วคูณไม่ลด โอ้โห ขอวายลงมา 2-3 ตัวพร้อมๆกันอย่างเงี้ย ให้มันได้ไหลหน่อยเพื่อน ไป อยากให้ช่อง3มาแล้วเกิน mega win ไปนะทุกคน big win ช็อตแรกของเรา พี่ขึ้นมา 3,000 นะ วันนี้เราพกมา 2,200 นะทุกคนสำหรับเกมนี้ก็ไม่กล้าพกมาเยอะนะ ค่อนข้างอันตรายนิดนึง โอเค ฟรีเกม เข้าไว 4 ตัวนะ ได้มา 1,800 ก็โอเคอยู่นะ เรา bet 30 ไม่ถึงกับแย่แต่ก็ไม่ได้ดีนะทุกคน เพิ่ม bet ไป ไหนๆมันก็เข้าฟรีเกมแล้วจ่ายมาแล้วนะ ก็วันนี้นะทุกคนมาม่วงเล่นอยู่ที่เมกาเกม 65 นะสำหรับใครนะที่อยากจะรู้ว่าเล่นอยู่ที่ไหน อยากจะตามไปเล่นค่ายเดียวกันนะทุกคนก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านใต้คลิปได้เลยนะ แล้วก็ที่มาเล่นเกมไก่วันนี้คือมาม่วงมาเล่นตามตาราง Golden Time นะทุกคนสำหรับใครนะ ที่อยากจะเข้ากลุ่ม Golden Time ไปดูตารางการแตกเหมือนม้าม่วงที่ดูแล้วก็มาเล่นตามแบบนี้นะก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านใต้คลิปได้เลยนะทุกคน เห็นมันมีไงในตารางแต่ก็ ไม่รู้จะเล่นอะไรด้วยนะทุกคนก็เลยมาลองสักหน่อยแต่ว่า ไม่เอามา 5,000 หรอก มันน่ากลัวมันมีประวัติไก่อะ โหดมาก ตั้งแต่ มันเข้ามาใน PG นี่คือยังไม่ได้เล่นไม่ได้ลงให้ทุกคนดูเลยนะ แต่วันนี้เห็นมันมีตารางไง ก็เลยเอาซะหน่อย มาดูสิ อุ้ย เข้าอีกแล้ว โอ้โห เข้าเบ็ด40ด้วย ต้องมากกว่า 2,000 นะ เบ็ด30มันได้ 1,800 เลย ปกติมันมี8หมุนได้4ตัว รอบแรกเราได้4ตัวมันเลยเป็น10หมุนนะทุกคน ว่ายมันควรจะลงมาเยอะกว่านี้ไหมมาม่วงว่าดูดิ มันควรจะลงมาตลอดอะเนี่ย อันนี้คือไม่มีเลย ไม่มีแล้วมันจะจ่ายยังไงล่ะเพื่อน หนักละ ดูทรง โห หมุนสุดท้ายยังไม่ได้ลุ้นอะไรเลยนะ เงียบกริบเกิน อุ๊ยเฮ้ยทำไมอย่างนี้สวยนะทุกคนการันตีจ่ายนะ คูณ10แล้วด้วย มา ขอเรื่อยๆ สวย ช่องนี้เน้นๆครับ เคช่องแรกเพื่อน เคต้องมาแล้ว โอ้โห ไม่ยอมมาทุกคนขึ้น 13,000 เฮ้ย มานี้ 9,000 นะทำเป็นเล่นนะ ได้เลิกนะทุกคนเราพกมาแค่ 2,200 นะ โอ้โห เดี๋ยวเอ้ย หยุดก่อน เดี๋ยวเราปัด หมุนต่อสักนิดนึงนะทุกคน แต่เราควรเลิกได้แล้วนะ แต่ว่าหมุนต่อสักนิดนึงเผื่อฟุก สักเบ็ด10 บาทไป นะ ลองหมุนสักหน่อย เบ็ด30 10หมุน พูดผิดนะทุกคน เราจะเอาแค่100 เดียวพอนะเพื่อนๆนะ ไม่ให้มันต่ำนะ คือเล่นแค่100 เดียวพอ10หมุน เวท10 บาท10หมุนนะทุกคน ถ้ามันไม่จ่ายนี่ก็คือลง100 เดียวเป๊ะๆจ่ายทีละ2 บาทน่าเกลียด เฮ้ยแต่วันนี้ได้อยู่นะ แต่ดูทรงแล้วถ้าเล่นต่อนี่น่าจะเอาไปคืนมันแน่นอนนะทุกคน ได้แค่นี้ก็ควรพอแล้วนะ กำไร10,000อ่ะ ไม่แค่นี้หรอกเยอะอยู่อ่ะ <laughs> โอเคนะทุกคนก็สำหรับใครนะที่ชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับม้าม่วงนะทุกคน แล้วก็ถ้าอยากให้เล่นเกมไหนให้ดูนะ ก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะทุกคน สำหรับวันนี้ม้าม่วงก็คงพอแค่นี้นะเพื่อนๆมัน ได้แค่นี้ก็ดีแล้วนะทุกคนพกมาแค่ 2,000 เองได้มาตั้ง 12,000 นะ กำไรเป็นหมื่น ก็เจอกันครับผม บ๊ายบาย